สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะไป น้ำตกทรายขาวนะครับ เป็น vlog ทริปเล็กๆนะครับ ก็จะออกเดินทางแล้วก็ ไปกันเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ขับรถมาสักพักเติบ ตอนนี้ก็ได้รู้อะไรอย่างหนึ่งว่าขับ ยิ่งขับยิ่งหน้าชานะครับ ฮัลโหลมิน มิน เชดู ตอนนี้เราก็เกือบถึงน้ำตกทรายขาวแล้วครับ ดูทางขึ้นฮะโคตร โคตรสูงเลย ทางชันมากเลยแล้วก็ ดูจากทางนั้นก็คนเยอะ ดู รถ โอ้โห เราจะได้เล่นไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวว่าจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆ เพราะนี่คือ Swaggag Style
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอ่ะ คือพอขึ้นไปน้ำตกอ่ะ คือคนเยอะมาก ดูทรงไม่ได้เล่นแน่ๆเลย แต่ไหนๆก็มาแล้วก็เลยขึ้นไปก่อนค่อยว่ากัน เฮ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ย
เอาสิตรงนี้ขึ้นไหม
ขึ้นไหมอ่ะแล้วถ้าไม่ขึ้นคือกลับหรือว่าลงไปที่ไหนไหม
ไม่ดูคนเหรอไม่รู้ว่าจะมีที่ให้เล่นไหมล่ะ
สรุปก็ขึ้นนะ คือเรามากัน2คันก็เสียไป 80 บาทนะครับ
นี่โอ้ หลังจากที่มีโควิดนะ ก็ใช่ไหมใช่ไหมมิว
ใช่
ก็เขาอย่างที่เข้าเดี๋ยวก่อนไม่ต้องคัดกรอง อันนี้ต้องมาคัดกรองก่อนตรงนี้ ดู ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมข้างบนนี้เพราะว่า คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยนะมินนะ ไอ้ยา ดู ดู อุทยานน้ำตก เราก็มา ดูวิวก่อนถ้าไม่งั้นก็ไปเล่นด้านล่างแต่ด้านล่างก็น่าจะคนเยอะ แต่ยังไงก็ต้องดูน้ำไม่ได้ใช่ไหมมิวนี่ งั้น ไปกันเลยไปเลย ได้แล้ว
อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาสันกาลาคีรีนะครับ สภาพป่าอุดมสมบูรณ์ครับ
มีที่ที่ว่า
ร่มรื่นไปด้วยพันไม้นานาชนิดครับ มีน้ำตกที่สวยงามถึง 3 แห่งคือ
ใช่
น้ำตกทรายขาว
คนเยอะ
น้ำตกโพงโพง และน้ำตกอรัญวรินครับ
โอ้ แถวนี้ก็จะมีต้นไม้ครับเขาก็จะเขียนบอกอย่างนี้นะเป็นเรียง หลุมพออะไรตะเคียนทอง นั่นมีนะ
อะไรอ่ะ
ตะเคียนทอง
อ๋อตะเคียนทอง
ในทุกๆในที่นี่ในทุกๆต้นไม้เขาจะมีชื่อเขียนอยู่ ส้มกบ มีแต่บางทีก็ไม่รู้หรอก เขาเพิ่งสังเกต
ใช่
มิวเหนื่อยไหม
สรุปเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ก็คือเขาห้ามขึ้น ว้าเขาไม่เล่นแต่ด้านล่างก็คือคนเยอะมาก คือด้านบนเขายังไม่ให้ขึ้นนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องกลับ
แม่งสรุป คนเยอะแล้วก็ด้านบนนี้เขาก็ไม่เปิดให้เล่นกลับวะกู
อ่ะ
เหี้ย
มึงทำ
จบ ห้ามขึ้น
ก็คือตอนแรกอะผิดหวังมาก คือไม่ได้เล่นน้ำตกไง ผิดหวังโคตรๆนั่งรถมาแดดร้อนมาก ก็เลยแวะไปหาเพื่อนใกล้ๆ จากน้ำตกไม่ไกลมากประมาณ 6 โลได้ แล้วก็คาดไม่ถึงอีก เพื่อนก็พาไปน้ำตกลับๆ ซึ่งทางวิบากยากลำบากมาก แต่ก็มีความหวังที่จะได้เล่นน้ำตกวันนี้นะ แต่ผมก็ลืมถ่ายจนครึ่งทางที่จะถึงน้ำตกแล้ว เพื่อนเพิ่งมาทัก <laughs> แต่ทางลำบากมากจริง ไปดูกันได้เลย ข้ามเสียงหัวเราะผมไปก่อนนะทุกคน <laughs>
<laughs> ลื่นแอะลื่น โอ้ไปหมดแล้ว เอาไอ้แท็ก โอ้ทางน้ำตกลับครับ น้ำตกลับหลังจากที่เราอกหักจากน้ำตกทรายขาว นี่ต้องใช้ความชำนาญการพิเศษ ในการขับมาครับน้ำตก ความลึกเท่า หัวแม่ตีนครับ <laughs> โอ้ โอ้ เขาก็จะเป็น ทางมาก็จะวิบากหน่อยๆครับเพราะว่าเป็นน้ำตกที่ แม้คนก็จะมาได้
เหี้ยโหดที่หายเลยทาง
โอ้โห <laughs> มีต้องไปส่งมิวว่า
เราก็ต้องให้บอลไปส่งอยู่ดีแหละเราก็ไม่รู้ทางเข้า
โอ้ ไอ้เหี้ยพวกมันมาไงวะเออพวกนะ
มันตกตรงนี้
ไม่เพราะว่าฝนมันตกกันแหละ
โหดที่ผายเลยมองไปหาหนุนไม่เจอนี่
เอ้ย เจ๊เจ๊ มี
โอ้ทาง
มันจะคุ้มกับการมาเล่นน้ำไหมวะ
ผม โอ้โอ้ โอ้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  โอ้
ถ้ารถวิบากไม่คุยอันนี้รถนี่
รถจะพัง โอ้เว้ยเว้ยเว้ยจะใส่ตัวเว้ย โอ้
เดี๋ยวมันจะคุ้มกับการมา คุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะ รีวายเรา
เออเท่านั้นแหละ
มันจริงอ่ะ เดี๋ยวขึ้น นะ เดี๋ยวเป็น
เว้ยเว้ย
เดี๋ยวไปเรียนรู้ แต่มันก็ทางของยี่ไผ
แล้วเว็บมาเล่นน้ำใส่ขายาวไปเลย แต่สบายสบาย โอ้ชัดแล้ว
ฝนตกวันก่อน
เนี่ยทรายลงมาหมดเลย
เหรอ
โอ้ได้แค่ เกมไหน มันไอ้กูนะ
ไอสัตว์กันน้ำไม่รู้เดี๋ยว
ไม่ ว่ามึงเลย
ไอสัตว์โบกันน้ำ
อ๋อ
เออไม่เอาไม่เอาไม่ลอง เหี้ยเจ็บตีน
เราจะไปว่ามันขุดตรงไหนครับ โอ้ย นี่นะครับต่อให้ครั้งแรก เราได้พยายามมาน้ำตกเยี่ยมตกทรายขาวแล้วต่อให้มัน จะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้เล่นนะครับแต่ถ้าเรายังมีใจที่อยากมาเล่นน้ำตกนะครับเราก็จะ หาที่เล่นอีกจนได้ครับ เพราะว่า ยังมีคนที่รู้ที่ที่เรายังไม่รู้นะครับ เอ้า แล้วมันมีอะไรบ้างวะตรงนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรเดียว ของแค่นั้นเหรอวะ นั่นแหละแค่นี้แหละครับนี่ ก็เดี๋ยว มา เอานั่น
เฮ้ยได้สวย
เอาเลยเอาเลย
หักเลย
ไม่ไหวแล้ว
กับการเล่นน้ำเล่นกับเพื่อน เก็บโมเมนต์ เก็บบรรยากาศ แกล้งเพื่อนบ้าง เล่นน้ำกับเพื่อน มันช่างมีความสุขมากเหลือเกิน
ขนาดร้อนนะควาย ขนาดมันย่อหน้านะ ไอ้เหี้ย
แล้วเราก็ได้เล่นเกมบลาบลาบลาก็คือจะมี <laughs> หนึ่งคนที่ต้องดำน้ำอยู่ตรงกลางแล้วให้เพื่อนตีเมื่อมีการตีเกิดขึ้นนะครับก็คนที่โดนตีก็จะต้องทายว่าใครเป็นคนตีหากทายผิดก็จะต้องโดนต่อแต่ถ้าทายถูกคนที่ตีจะต้องมาอยู่ตรงกลางเพื่อจะเป็นคนที่ต้องทายต่อครับ แต่นี่ก็สนุกมากเลยเกมนี้
ได้ไงวะ
ประสบการณ์ จากที่จำการทำแบบไม่มี
เน้นลูกนี้บอกเลย
ไม่เอา
เน้นบอกเลย ไม่รู้เลยเมื่อกี้สามคน อุ้ย เรฟเลย เรฟว่ะ
เฮ้ย เกือบไป ขอปรับความเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนนี้คือ ผมโดนตลอดเลย โดนยันจบ สปอยแป๊บ <laughs> แม่งเอ้ย
เล่นตอนนี้ก็เล่นเพิ่งเสร็จนะ ก็กำลังจะกลับแล้ว
ถ่ายคลิปมาดิ โอ้ยหล่อเว้ยมันหล่อเว้ย
ไปดูติดตามมันได้นะครับ YouTube ช่องนี้ช่องที่จะลุงเนี่ย
ช่องอะไรครับ
ช่อง 7งั้นเดี๋ยวเราจะไป เดินทางกลับกันแล้ว ก็ ฝากรับชมด้วยนะ อย่าเลยวะ พูดไม่เก่งเร็วเลยบ้าง โอ้ยโอ้ย ไปลุกไปไหนนึก โอ้สับเลือกบาดขาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เอาไว้ใส่ขายาวไม่เป็นไรหรอก
สั้น
ตัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยเกือบล้ม เหี้ยถ่ายแล้ว
ได้ เดี๋ยวถ่ายก้มลงเลยเมื่อกี้
เหี้ยเกือบยักหลังเลย
ทางก็โหดเกิน
โอ้ย เดี๋ยวยังรั่วไม่ใช่เลย
อะไร
แมงตายผมเกือบยัง
แน่นอนตรงนี้
ไอ้เหี้ยทางไหนวะดิ
ไหนวะ
ทางนี้น่าจะดีกว่า
นั่นเลยทางของเรียน
ทางนั้นน่าจะเหี้ยทางนี้น่าจะโอเคกว่า
ไม่ใช่ อ๋อแน่ในทางปากเซียน
เอาไงด้วยดิ
เอาไง ลงได้ไหม เดี๋ยวเราลงก่อน ไปได้
เหี้ยไปดิยืนลุยเลยว่ะ งั้นเราก็ต้องลุยอะไรอีก
ไป
เนี่ยเราจะซ้ำรอยเก่าไม่ได้ดิ
ใช่
เดี๋ยวมันผิด
มันคือต้องใช้ฝีมือเดี๋ยวให้เราลงก่อนวะ
จะลงก่อนนะเฮ้ยไม่เรามาด้วยกันต้องไปด้วยกัน
เออเราลง ฮะ ไม่เราลงก่อนดีกว่า
ไม่ต้องนี่ไป
ไม่
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยลงมาแต่บุบเลยบุบเดียวเลย
ไม่ได้ เออ
พลาดอะ ต้องไหนปุ๊บเสียเลย
ไอ้ถอยหลังก็ไม่ได้
เออต้องขึ้นถอยหลังก่อนต้องลงมาแต่นู่นเลยอะ ต้องลงมาแต่นู่นเลยอะ
ด้วย โอ้ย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  มันทรมาน เจไอเพลงที่เพื่อนไอ้ที่เจชอบมันออกแล้วเบิร์ดชื่ออะไรวะ
ฮะ
อะไรไมตรีอะไร
อ๋อไอ้มิตรไมตรี
เออเพลงมันเพราะอยู่เลย
เออเพลงเพราะ
เจร้องไปไหม
เออ
ร้องว่าอะไรแล้วว่าเราจำไม่ได้เคยฟังอยู่แล้ว
มันเท่นะ
เออชื่ออะไรแล้ววะ
อะไรวะ
เนื้อมันไหนเนื้อเพลง
ไม่น้องไม่ถูกกัน
อะไรแล้ววะ ถ้าขึ้นมาก็ร้องได้ ร้องว่าไงแล้ววะดิ ร้องไงแล้ววะดิ
ไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกว่ะร้องไม่เป็น
อ๋อเหี้ยแม่ถ่ายรถ มันทรมานอันนี้ของไอ้ลั่นใช่
มันของตะลันกับไอ้ไม้หมอน
เออไอ้ไม้หมอนอะไรร้องให้ฟัง วัน
นี่นะที่เหลือวันเล่น
โอเค
นี่เหรอที่บอลเล่น ไหวไหมนายก น้ำลึกเหรอ โอ้บอลคิดหนักถ้าไหวเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามมันได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า นะครับ